สิบสี่อันดับพระเกจิดังมาแรงแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกปีคัมภีร์นิวจะจัดอันดับสุดยอดพระเกจิมาแรงแห่งปี เพื่อเป็นแนวทางในความศรัทธา พระเกจิดังมากด้วยพุทธคุณที่นักสร้างพระใหม่เพ่งมอง โปรดเข้าใจนะครับไม่ได้เป็นการจัดอันดับก่อนหลังแต่ประการใดนะครับ พระเกจิทั้ง สิบสี่ รูปเนี่ยมีความโดดเด่นในแต่ละด้านที่มีความแตกต่างเป็นเกจิที่น่ากราบไหว้บูชาขอพรทั้งสิ้น จะว่าไปแล้วในปัจจุบันเนี่ยนะครับในแต่ละรูปก็มีวัตถุมงคลพระเครื่องเครื่องรางของขลังเป็นที่นิยมในหมู่นักสะสมและทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ มาเริ่มกันที่องค์แรกนะองค์แรกเนี่ยยังไงใครก็ปฏิเสธไม่ได้ นะใครก็ปฏิเสธไม่ได้สามปีแล้วนะครับ นะสามปีติดติดที่ท่านยังอยู่ในนักกระแสเนี่ย นักสร้างแห่ขออนุญาตจัดสร้างล่าสุด นะเมื่อวันที่ห้าธันวา หลวงพ่อพัด เสกเกือบร้อยรุ่นวันเดียว นะนั้นผมต้องพูดถึงหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนทานทหารนครสวรรค์ ยังคงเป็นพระเกจิที่ยืนหนึ่งมานานเพียงไม่กี่ปีให้หลังมีวัตถุมงคลที่นักสร้างขออนุญาตจัดสร้างออกมาเป็นพันรุ่น ถ้านับ จำนวนนะวัตถุมงคลแล้วหลายล้านครับ หลายล้านองค์ครับ ไม่น้อยนะครับนะไม่น้อยนะใครอย่าต่อว่าผมนะว่าเอานะเรื่องไม่จริงมาพูดท่านลองไปนับดูได้นะครับ นะฮะไปนับดูได้อ้าวนะครับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนทานทหาร นะมาที่หลวงพ่อทอง วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาได้บารมีหลวงพ่อคูณหนุนไม่ธรรมดากระแสไล่ตามมาแบบหายใจลดต้นคอสร้างมากรุ่นเช่นกันแต่นักสะสมรอคอยรุ่นที่พิมพ์สวยโดนครับนี่นะหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับมาที่หลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธจังหวัดระยองนะครับมองยังไงก็ดูดีฮะเพราะนามท่านเป็นมงคลรวยนะครับนะแม้จะมีการสร้างออกมาหลายรุ่นบางรุ่นก็ทะลุทะลวงสู่เป้าหมายได้เช่นกันนะครับนะมาที่ นะหลวงปู่บุญมาวัดเขาแก้วทองปราจีนบุรีมีดีเรื่องสายเหนียวเคยแรงเดี่ยวขึ้นมานักสร้างอนุญาตจัดสร้างเกือบร้อยรุ่นนะครับเกือบร้อยรุ่นนะครับนะจากหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธมาหลวงปู่บุญมามาองค์นี้ครับ องค์นี้นี่เพิ่งมาแรงแรงมากๆเอา สองสาม เดือนก่อนที่จะปีใหม่เนี่ยแหละครับพ่อท่านอิ่มนะหรือหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่พิปูนนครศรีธรรมราชพระเกจิสายใต้ที่แรง นะแรงปลายใกล้สิ้นปี นักสร้างแห่ลงใต้ไปขออนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคลเพียบ เพียบจริงๆนะไปกันให้พึบไปหมดเลยนะลงใต้เนี่ยมาที่หลวงพ่อสิงห์วัดเขาหวายบ้านค่ายระยองไม่หมองนะครับมีแต่สดใสขนาดเซียนเซียนพระใหม่สายนครสวรรค์ยังเล็งข้ามจังหวัดถิ่นบ้านค่ายได้ชื่อถิ่นอิทธิพลของหลวงปู่ทิมมีหรือหลวงปู่สิงห์หรือหลวงพ่อสิงห์จะไม่ฉลุยตามฮะ นี่นะครับหลวงพ่อสิงห์ครับนะมาที่หลวงปู่เฮงวัดด้านวัดด่านช่องจอมอยู่สุรินทร์ครับถิ่นอีสานใต้ชื่อเฮง มีหรือศิษย์สายตรงจะปล่อยผ่านยิ่งเป็นผู้สืบสายพุทธาคมหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด ส่งให้เด่นเลนส่องพระฉายจับนะครับนี่นะครับหลวงปู่เฮงประภาโส นะเป็น นะเป็นพระเกจิอีกรูปหนึ่งที่เป็นสายหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด ผมบอกแล้วนะครับว่าสายหลวงพ่อคงน่าจับตานะครับมาที่หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะครับหรือหลวงปู่จี้กงนี่ นะหลวงปู่มหาศิลาวัดโพสีสะอาดกาฬสินธุ์ศิษย์ชาวต่างชาติขนานนามหลวงปู่จี้กงวัตถุมงคลไปโด่งดังในต่างแดนขนาดนักสร้างพระขออนุญาตสร้างต้องเปิดประมูลจ่ายก่อนหลายล้าน ที่ท่านได้ยินข่าวมานะครับนะที่เขามีการนะประมูลขออนุญาตจัดสร้างเนี่ย นะวัตถุมงคลยังไม่ได้เปิดจองแต่นะวางเงินกันก่อนแล้วนี่คือหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับนะมาที่หลวงปู่ขำวัดหนองแดงมหาสารคามโด่งดังเรื่องความสมถะเรียบง่าย อายุท่านมากยังจับไม้กวาดกวาดลานวัดตลอดล่าสุดขนาดท่านเจ้าพระคุณสมเด็จธงชัยยังไปเปิดอนุสาวรีย์ถือไม้กวาดให้ วัตถุมงคลความนิยมความนิยมพุ่งสูง ท่านเห็นไหมครับนะวันที่ผมไปถ่ายทอดสดปลุกเสกวัตถุมงคลนะเอาวัตถุมงคลเหรียญมาแจกแถวยาวเหยียด นะแล้วหลังจากแจกราคาซื้อขายขยับเป็นหลักพัน นี่หลวงปู่ขำฮะ หลวงปู่นิ่มวัดพุทธมงคลสุพรรณบุรีดังเรื่องปูหนีบทรัพย์อายุเฉียดร้อยแล้วแต่ก็ยังเมตตาต้อนรับลูกศิษย์ลูกหาตลอด นะนักร้องเพื่อชีวิต แอดคาราบาวเลยนะฮะก็ควงพยับคำพันธ์เนี่ยเบอร์หนึ่งวงการพระไปกราบ คุณพยับศรัทธาขอยกเท้ามาวางไว้บนศีรษะกันเลยนะครับนี่นะมีภาพถ่ายยืนยัน นะมาที่ ครูบาอริยชาติอริยจิตโต วัดแสงแก้วโพธิญาณเชียงราย นะองค์นี้ไปดูนะท่านบวชมานานตั้งแต่เป็นสามเณรจนมาบวชเป็นพระเนี่ยเป็นเกจิที่เคยนั่งปกปลุกเสกกับเกจิรุ่นเก่าๆดังๆหลายองค์ ถ้ามองกันตอนนี้ทำไมหน้าท่านยังไม่ค่อยนะไม่ค่อยแก่เลยนะหน้าท่านปกติตลอด ปกติอย่างนั้นตลอดเลยนะนี่ มีชื่อเสียงโด่งดังมายาวนานตั้งแต่เป็นสามเณรจนบวชเป็นพระเคยนั่งปรกปลุกเสกวัตถุมงคลกับพระเกจิอาวุโสในอดีต ศิษย์มีอยู่ทุกวงการข้าราชการทหารตำรวจนักการเมืองศิลปินนักร้องนักแสดงเยอะเลยนี่ ครูบาอริยชาติอริยจิตโตท่านยังนี่ฮะท่านผูกข้อนะผูกข้อมือให้ผมเนี่ยสายแดงๆเนี่ยสองเส้นเลย นี่ฮะท่านเมตตาผูกให้ผมแล้วก็มาที่ หลวงตาขึมวัดบ้านผักขะศรีสะเกษตอนหลังหลวงตาขึมแรงมากๆนะพระเกจิดังครบเครื่องพุทธคุณเป็นที่ปรึกษาของคนทุกร้อนได้ทุกเรื่อง ที่วัดไม่เคยขาดลูกอมชานหมากสร้างตากไว้ตลอดใครมาก็แจกไม่แปลกแล้วครับบารมีจึงมากนี่หลวงตาขึมมา มาที่หลวงพ่อเฉลิมวัดพวงนิมิตสระแก้ว ไม่แผ่วเรื่องเมตตาลูกศิษย์ลูกหามาขออะไรก็ให้โดยเฉพาะชานหมากคายออกจากปากเสกให้เดี๋ยวนั้น ใครนิมนต์ไปปลุกเสกวัตถุมงคลที่ไหนใกล้ไกลไม่เคยปฏิเสธ ถึงที่ ขอนั่งข้างรถรอเพราะไม่ชอบห้องแอร์ท่านสมถะมาก นะใครนิมนต์ไปปลุกเสกลงจากรถรอเข้าพิธีท่านนั่งข้างรถ นะลูกศิษย์ไปนิมนต์ บอกนะ หลวงพ่อ เข้าข้างในมีห้องแอร์ท่านบอกไม่เอาอะนั่งข้างรถเนี่ยดีรอเวลามาบอกแล้วกันเดี๋ยวไปนั่งปกนี่คือหลวงพ่อเฉลิมฮะวัดพวงนิมิตร นะมาที่องค์นี้ องค์ที่สิบสี่ หลวงปู่บุตรดาปัญญาธโรวัดป่าใต้พัฒนารามสระแก้ว พระเกจิอาวุโสอายุร้อยกว่าปี สหธรรมิกหลวงปู่ทวนหลวงปู่โสรสวัตถุมงคลกำลังมาดีนักสร้างแห่เข้าหาแต่ท่านมาละสังขารไปก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยปีหกหกนะวัตถุมงคลหลวงปู่บุตรดานะเยอะทีเดียว นะเยอะทีเดียวแต่ข่าวว่า ข่าวว่า นะหลายทีมยังสร้างต่อครับ นะยังสร้างต่อเพราะว่าอะไร เพราะว่ายุคสมัยนี้ผิดจากเมื่อก่อนถึงเกจิจะมรณภาพแล้วแต่ยุคสมัยนี้เขายังเล่นหานะท่านไปสังเกตอย่างหลวงพ่อรวย วัดตะโกเห็นไหมท่านมรณภาพไปแล้วนะสร้างรุ่นใหม่มาก็จองกัน